นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นสปริงเวย์นะครับ น้ำร้นก็ล้นมาตรงนี้นะครับ หน้าน้ำ โอเค สาธุสาธุ ขอมาถ่ายทำคลิปวิดีโอหน่อยด้วยครับ อ๋อถ่ายได้แต่ตรงนี้ครับ รู้สึกว่าเขาจะไม่ให้เข้าไปด้านในนะครับ อ่างเก็บน้ำห้วยขอนแก่น นี่ครับผม เพื่อนนะครับไปดูว่า เขาไปหาปลามาใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับผม กลับแล้วติครับเนี่ย กลับแล้ว โอ้มาบ่ทันมาบ่ทันเนาะ อยู่ท้ายคลิป <laughs> เอาสวัสดีพี่ช้าง
สวัสดีจ้า
จำได้บ่
โอ้ โอ้ยไล่สดอยู่บ่ได้ดอก กอดกอดไปเฮ็ดเป็นหยัง
มาผมพามาทำคลิป
เฮ็ดหยัง
คลิปท่องเที่ยว สวัสดีครับผมตั้มพากินพาเที่ยวครับคลิปคลิปนี้ครับผมจะพาเพื่อนครับมาที่ เขื่อนปากห้วยขอนแก่นนะครับนี่ ที่ที่ผมยืนอยู่นะครับ ก็จะเป็น เป็นฝายนะครับ ที่เป็นฝายแรกนะครับที่ จะ กั้น ห้วยเอ่อลำห้วยนะครับกั้นห้วยปากห้วยขอนแก่นนะครับ ก็เป็นฝายใหญ่นะครับฝายฝายนี้ไม่ใช่ฝายเล็ก ๆ นะครับ นี่ครับก็จะมี พวกวัยรุ่นนะครับอย่าว่าเขาพวกเลย วัยรุ่นนะครับมา เล่นน้ำกันนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ก็มีบ้านญาติครับอยู่ใกล้ๆนี่เองอยู่ตรงนี้เองครับเดี๋ยวผมจะให้ดูครับ นี่ครับ บ้านญาติอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ แล้วก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก็ญาติๆกันนะครับ อยู่ตรงนี้นี่เอง ก็ เดี๋ยวครับก็เดี๋ยววัน ต่อไปนะครับหรือว่าวันไหนก็ไม่รู้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาที่ ฝายนี้อีกนะครับก็ เห็นว่าน้องเขาบอกว่า ในช่วงประมาณเที่ยงนะครับก็จะมีคนมาเล่นน้ำที่นี่นะครับก็ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปที่อ่างเก็บน้ำนะครับขนาดใหญ่นะครับที่ กั้นน้ำ กัก กักเก็บน้ำนะครับไว้ใช้ในยาม หน้าแล้งนะครับ ที่ ปล่อยน้ำไปให้ประชาชนนะครับทำการเกษตรที่ แถวบ้านผมนะครับก็ <laughs> มันผ่านหลายหลายหลายตำบลนะครับผ่านผ่านหลายตำบลแล้วก็ จะ มี ฝายกั้นน้ำนะครับหลายๆที่นะครับแล้วก็ แต่ตรงนี้ผมเสียวมากนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะลงไปตรงนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ครับก็จะเป็นฝายน้ำล้นนะครับถ้าไม่มีน้ำล้นก็จะมี การเปิด ประตูน้ำเอานะครับก็ ด่านด่านแรกก็คือด่านนี้นะครับ น้ำจะท่วมไม่ท่วมก็ด่านนี้นะครับ <laughs> แต่ตรงนี้ไม่ท่วมแน่นอนนะครับถ้าเป็นหน้าน้ำนะครับคิดว่าอย่างนั้นนะครับแต่ผ่านผ่านจากตรงนี้ไปนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ราบนะครับต่ำลงต่ำลงนะครับก็จะไปท่วมทางโน้นนะครับทางบ้านผมนู่นนะครับผมก็ผ่านไปหลายหมู่บ้านนะครับไป ผ่านไปหลายหมู่บ้านหลายตำบลกว่าจะไปถึงแม่น้ำป่าสักนะครับอ่าคืออ่าอ่างเก็บน้ำอ่างนี้นะครับก็ จะเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งปล่อยน้ำถ้า หน้าน้ำนะครับก็ไหลลงไปที่แม่น้ำป่าสักนะครับเป็น อ่ะแม่น้ำสายย่อยก็ว่าได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราเราขึ้นไปที่ อ่างเก็บน้ำปากห้วยขอนแก่นกันดีกว่า โอเคครับผมก็มา ช่วงที่ไม่มีแดดนะครับก็ ไม่ใช่ใกล้จะมืดนะครับแต่เป็น อ่าคล้ายๆความกดอากาศต่ำนะครับก็โอเคเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปที่อ่างเก็บน้ำนะครับปากห้วยขอนแก่นกันเลยดีกว่านะครับผม ไปเลย โอเคครับก็เป็นเส้นทางที่ขึ้นไปที่อ่างเก็บน้ำนะครับขนาดใหญ่ ปากห้วยขอนแก่นนะครับ โอเค อากาศก็เย็นๆหน่อยนะครับวันนี้ นะครับก็พาเพื่อนๆนะครับมาดู บรรยากาศตามป่าเขาตามชนบทนะครับ ก็ ถ้าขึ้นจากที่ไปก็ จากตรงนี้ไปนะครับก็อีกไม่ไกลนะครับจะถึงอ่างเก็บน้ำนะครับปากห้วยขอนแก่นนะครับผม ก็ เมื่อก่อนก็ พาสาวๆนะครับมาเที่ยวที่นี่บ่อยนะครับ โอเคอีกนิดเดียวก็จะถึงแล้วครับอีกไม่ไกล หมู่บ้าน เกือบเหยียบไก่ครับ โอ้ยโค้งนี้โค้งอันตรายนะครับนี่ เมื่อก่อนนี้อืมไม่อยากจะพูดนะครับ นี่ก็จะเป็นลำเอ่อลำห้วยนะครับขอนแก่นนะครับที่ อ่า น้ำจะไหลลงมาจากอ่างเก็บน้ำนะครับ ก็รู้สึกว่าเปลี่ยนไปบ้างนะครับเปลี่ยนไปคือว่าบ้านเรือนนะครับที่ เคยเป็นบ้านเรือนที่ เก่านะครับก็เดี๋ยวนี้ก็ เป็นบ้านเรือนที่ ใหม่ขึ้นนะครับสมัยแต่ก่อนมาโอ้โห ทางลาดยางตรงนี้ยังไม่เป็นแบบนี้นะครับสมัยแต่ก่อน สาวๆก็เยอะนะครับที่นี่เมื่อก่อนผมมาเที่ยวนะครับตอนสมัยเป็นวัยรุ่นนะครับ ผมรู้สึกว่า ดอกพวงอุไรนะครับ ไปที่ไหนก็เจอนะครับผม โอเคครับอีกไม่ไกลก็จะถึง แล้วนะครับ นี่ครับก็จะมาถึงที่ทางขึ้นเขื่อนแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าด่านปิดหรือเปล่านะครับก็จะมีร้านค้ามีร้านค้าด้วยมี เอ่อที่เติมน้ำมันด้วยนะครับ นี่ครับก็บรรยากาศ ต่างจากเมื่อก่อนนะครับก็ ไม่ได้มานานหลาย สิบปีนะครับ ตรงนี้ก็จะ เมื่อก่อนผมจะมาทางนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นอีกทางนะครับที่เข้ามาอ่างเก็บน้ำนะครับปากห้วยขอนแก่นนะครับ นี่ก็จะเป็นเอ่อ ที่ส่งน้ำนะครับ หรือว่าอะไรนะ เขาเรียกอะไรผมก็จำไม่ได้นะครับ นี่ โอเค ถึงแล้วนะครับ ว้าว นานๆนั้นมาเห็นทีครับสาธุขอมาถ่ายทำคลิปวิดีโอหน่อยเด้อครับเจ้าที่เจ้าทาง นี่ครับเมื่อก่อน หน้าน้ำนะครับตรงนี้นะครับก็จะ น่ากลัวมากนะครับเวลา ล้นสปริงเวย์ขึ้นมานะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูที่ สันเขื่อนนะครับสัน อ่างเก็บน้ำนะครับ ก็ไม่รู้ว่าคนจะ มีอยู่กันเยอะหรือเปล่านะครับเห็นถามน้องเมื่อกี้นี่ก็ ว่า มีอยู่นะครับช่วงนี้จะมีวัยรุ่นนะครับที่ขึ้นมา เที่ยวกันนะครับผม โอเคเดี๋ยว ขึ้นไม่ยาก น่าจะขึ้นไม่ยากเหมือน น้ำหนาวแล้วครับ อ๋อเดี๋ยวถ่ายตรงนี้ครับเป็นหิน ที่โดนน้ำเซาะนะครับ ตรงนี้ นี่ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นสปริงเวย์นะครับ น้ำร้นก็ล้นมาตรงนี้นะครับ หน้าน้ำ โอเค สาธุสาธุ ขอมาถ่ายทำคลิปวิดีโอหน่อยเด้อครับ อ๋อถ่ายได้แต่ตรงนี้ครับ รู้สึกว่าเขาจะไม่ให้เข้าไปด้านในนะครับ อ่างเก็บน้ำห้วยขอนแก่น นี่ครับผม โอเคครับก็ ไม่น่าจะเข้าไปนะครับเพราะว่า นู่นครับประตูน้ำนะครับจะอยู่ ตรงนู้นนะครับเห็น แค่นิดเดียวนะครับ ก็จะมีกลุ่มเด็กวัยรุ่นนะครับที่มา นั่งเล่นนะครับอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับที่นี่ ก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่นะครับ เดี๋ยวหน้าน้ำนะครับเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่า จะเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าน่าจะน่ากลัวอยู่นะครับ นี่ นะครับ โหไม้เยอะมากนะครับ เมื่อก่อนนะครับผมขับรถลงไปตรงนี้เลยนะครับเนี่ย ขับรถลงไปนี่ปุ๊บ ไปขึ้นฝั่งนู้นนะครับ ปุ๊บ สมัยเป็นวัยรุ่นนะครับก็ ซนนะครับ ไม่ได้กลัวอะไร ก็ อย่างว่าแล้วครับตามประสาวัยรุ่น นะครับผม โอเค นะครับ รู้สึกว่าผมได้ยินเสียงอ่าอะไรนะ เสียงเรือยนต์นะครับก็ไม่รู้ว่า จะ มีเรืออยู่ข้างใน หรือเปล่านะครับก็ รอดูครับ ได้ยินไหมครับ เสียงเรือยนต์ อ่ามีจริงๆครับ เรือยนต์ ก็เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ลงไปตรงนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาจอดเรือตรงไหนนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับผม ตรงนี้ก็ไม่ได้ทำทางลงไปนะครับ อ๋อมีคนมา ที่นี่ด้วยเดี๋ยวผมจะว่าลงไปตรงนี้นะครับ ไปดูว่าเขาทำอะไรกันนะครับผม โอเคเดี๋ยวลงไปดูกันนะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนนะครับขับลงไปตรงนี้นะครับก็ไม่รู้ว่าจะ เดี๋ยววันนี้มีเซอร์ไพรส์นะครับมีเซอร์ไพรส์ มีเซอร์ไพรส์ อ่า มิตรสหายเก่านะครับ ก็เห็นแล้วนะครับ ว่าขึ้นมานะครับผม เพื่อนนะครับไปดูว่า เขาไปหาปลามาใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับผม กลับแล้วติครับเนี่ยกลับแล้ว โอ้มาบ่ทันมาบ่ทันเนาะ อยู่ท้ายคลิป <laughs> เราเรามีหาปลากันบ่เดียว บ่มีมั้
ฮะ
เหรอ โอ้ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆครับ โอเคครับก็ มาไม่ทัน เขา เดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์นะครับ <laughs> ก็ไม่รู้จะจำได้หรือเปล่านะครับผม <laughs> นะครับ นี่ครับ ก็จะ ครับ เอาสวัสดีพี่ช้าง
สวัสดีจ้า
จำได้บ่
โอ้ โอ้ยไล่สดอยู่บ่ได้ดอก กอดกอดมาเฮ็ดเป็นหยัง
มาผมพามาทำคลิป
เฮ็ดหยัง
คลิปท่องเที่ยว